สวัสดีครับคุณผู้ฟัง ขอต้อนรับเข้าสู่นิยาย WIN-U Channel นิยายเสียงรายวันที่จะพาท่านผู้ฟังไปเพลิดเพลินกับเรื่องราวในงานเขียนร่วมสมัยของยูวินกันอย่างจุใจ สำหรับวันนี้ The Zinnia ดอกไม้บานในม่านกามา มาถึง EP 3 ซึ่งจะนำเสนอในตอน โควิดมาทุกคนกำลังจะตาย ขอเชิญทุกท่านร่วมรับฟังกันได้เลยครับ เจนนิดาตื่นขึ้นมาในยามบ่าย มองไปรอบห้องก็รู้ว่าตัวเองยังอยู่ในห้องรับแขก ชะเง้อมองไปในห้องนอนที่เปิดประตูทิ้งไว้ ภานุคงกลับไปแล้ว เหมือนทุกครั้งที่เขามาแล้วกลับไปโดยไม่เคยได้ร่ำลา เธอชันกายลุกออกไปล้างหน้าแล้วกลับเข้ามาก่อนใส่ผงกาแฟคั่วลงไปในเครื่องชง เอื้อมหยิบแก้วประจำตัวจากชั้น วางลงตรงทางน้ำสีดำไหลลงมา กาแฟดำในแก้วใหญ่กับส่วนผสมที่ถูกชงรวมกัน มันเป็นกลิ่นของวันใหม่ ที่เป็นอย่างนี้ในทุกๆวัน เธอจิบมันลงไปกับความคิดแรกของวัน บ่ายวันนี้มีนัดกับพี่แอร์บัส ที่ผันตัวเองมาเป็นผู้บริหารโมเดลลิ่ง กับหน้าที่ประจำในฐานะผู้จัดการส่วนตัวของเธอ แม้เธอไม่อยากออกไปนัก เพราะไม่อยากพบปะกับผู้คน นอกจากจะต้องแต่งตัวแต่งหน้าให้สะสวยแล้ว ยังต้องใส่หน้ากากป้องกันโรคระบาดโควิด หน้ากากก็ต้องพิเศษ เป็นงานดีไซน์ที่พี่แอร์บัสบอกว่า ถึงปิดหน้าก็ต้องให้ดูดี แน่นอนว่าสิ่งที่ดูดี ย่อมแลกมาด้วยราคางานที่ดีตามมาด้วยเช่นกัน เจนนิดามองนาฬิกา รู้ว่ายังพอมีเวลา จึงหยิบโทรศัพท์โอนเงินไปให้พ่อ 2,000 จากที่ขอมา 20,000 เธอให้แค่นั้น เพราะเงิน 20,000 มันมากเกินไป ซึ่งไม่ต้องเดาก็รู้ว่า พ่อต้องเอาเงินนี้เข้าไปใช้ในบ่อนอย่างแน่นอน มันเป็นอย่างนี้มาทุกรอบ จนความรู้สึกดีๆที่ยังเคยพอจะมีหลงเหลืออยู่บ้าง หายไปตั้งแต่เมื่อไรเธอก็จำไม่ได้ ที่เชื่อขนมกินได้ ไม่วันนี้ตอนบ่ายแก่ หรือเต็มที่พรุ่งนี้เช้า พ่อก็ต้องโทรมา กับคำพูดเดิมๆที่ลงท้ายด้วยการขอเงินให้มากขึ้นไปอีก ลุกขึ้นสลัดความคิด เปลื้องสีทูเนื้อบางออกจากสองไหล่ ปล่อยให้ไหลลงไปขณะเดินเข้าห้องน้ำ เธอปล่อยให้สายน้ำชโลมราด นับจากส่วนหัวลงมาถึงตัวและปลายเท้า อยากให้ความเย็นแพร่สานไปทั่วทุกอนูของร่าง เสี้ยวหนึ่งเธอคิดถึงแม่ อยากรับแม่มาอยู่ด้วย แต่จนแล้วจนรอดแม่ก็ไม่ยอมมา บอกแต่เพียงว่า ห่วงพ่อ เธอไม่เข้าใจว่าทำไมแม่ต้องห่วงพ่อ ผู้ชายคนหนึ่งที่เธอเกิดก็จำความได้ว่าเขาไม่เคยทำดีอะไรเพื่อครอบครัวเลยสักอย่าง หากจะทำ ก็ล้ำเลิกจนไม่แน่ใจว่าบุญคุณกับคำพูดที่พลธนาออกมาให้ใครต่อใครได้รับรู้นั้น มันถึงจุดที่ชดเชยกันพอหรือยัง แต่ถึงอย่างนั้น แม่ก็ยังคอยห่วงใย แล้วก็แปลก ที่ทนได้กับการถูกทำร้ายก่อนจะจบลงด้วยเซ็กอันเจ็บปวดทรมาน เจนิดาออกจากห้องน้ำเช็ดตัวไดผมจนแห้ง เธอกำลังเลือกเสื้อผ้าในตู้แต่ได้ยินเสียงโทรศัพท์ดังขึ้นจึงเดินไปรับ ค่ะพี่แอร์บัส เจนกำลังแต่งตัวค่ะ ไม่ต้องแต่งแล้วจ้าออกมาเปิดประตูให้แอร์บัสก่อน แอร์บัสมาหาอยู่หน้าบ้านหรูนี่แล้ว อันที่จริงเป็นแค่ห้องในอพาร์ตเมนต์แต่หล่อนมักชอบเรียกให้เลิศหรูราวกับเธอมีบ้านพักส่วนตัว ซึ่งบางครั้งเธอก็ชอบฟังเหมือนกัน อีกอย่างหล่อนไม่ชอบเรียกตัวเองว่าพี่ ให้เหตุผลว่ามันแลดูแก่ ทั้งๆที่จริงๆแอร์บัสก็แก่กว่าเจนนิดาถึง3 ปี เธอเดินไปเปิดประตูเห็นหน้าบานใหญ่ของพี่แอร์บัสจัดเต็มด้วยแผงขนตาปัดด้วยมัสคาร่าแต่งแต้มอายไลเนอร์ ทั้งหัวตาหางตาโปกประทินจนหน้าขาวเนียน รับกับริมฝีปากหนาแดงแจ๊ดอย่างเป็นเอกลักษณ์ ยืนฉีกยิ้มรอเจนนิดาทักชมอย่างทุกครั้ง หวัดดีค่ะพี่แอร์บัสสุดสวยตามสบายเลยนะคะเจนขอแต่งตัวก่อนกำลังโป๊อยู่เชียวค่ะ เพียงเท่านี้ก็เห็นค้อนบางๆหลังคำชมน้อยกว่าที่คาด จ้าตามสบายเถอะค่ะพี่ไม่รีบ เรามีเรื่องต้องคุยกันอีกยาวเลย เธอฟังแล้วรู้สึกทะแม่งแต่ก็ปล่อยไว้ก่อน หลังหายไปจากห้องกลางแล้วกลับมาอีกครั้งในชุดลำลองอยู่บ้านแบบสบาย ว่าไงคะพี่แอร์บัส ทำไมเปลี่ยนแผนล่ะคะ เห็นว่าวันนี้มีนัดคุยกันหลายคนอยู่เหมือนกันนี่ แอร์บัสมองเธอพร้อมกับถอนหายใจก่อนจะพูดออกมา คือ ฟังก่อนนะคะน้องเจน เธอแปลกใจในน้ำเสียงจริงจังแต่ถ้าลองออกโทนนี้ น่าจะมีเรื่องร้อนอยู่พอสมควร คือตอนนี้งานทุกอย่างมันต้องยกเลิกหมด กิจกรรมทุกอย่างในประเทศเรายกเลิกทั้งหมดเลย ทั้งนายกทั้งมหาดไทยประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินงานเดินแบบทุกรายการถูกเลื่อนออกไปหมด แล้วก็ไม่รู้ว่าจะกลับเมื่อไหร่ด้วย เจนนิดาไม่ได้แปลกใจนักเพราะต่างประเทศก็มีมาตรการออกมา หากไทยจะทำก็ไม่ใช่เรื่องผิดแผก แต่เรื่องที่สำคัญคือรายได้จะหายไปอย่างน้อยก็ช่วงเวลาที่งานทุกอย่างจะถูกระงับ อย่างนี้ก็ต้องทำใจอย่างเดียวนะครับพี่แอร์บัส ต้องยอมใช้เงินที่มีอยู่ไปก่อน รอจนกว่าจะถึงเวลาก็น่าจะสัก 2-3 เดือน เธอพูดออกไปอย่างปลงๆแต่แอร์บัสสีหน้าไม่ดีนักจนเธอแปลกใจ พี่แอร์บัสมีอะไรหรือเปล่าคะดูเหมือนมีเรื่องเลย แอร์บัสมองหน้าเธอก่อนพยักหน้า จะว่ามีก็มีนะน้องเจน คือพองานชะงักอย่างเนี้ย แอร์บัสก็มีค่าใช้จ่ายที่ตอนแรกคิดว่า จะเคลียร์ได้ตอนหน้างาน แต่พอเป็นอย่างนี้ก็เดือดร้อน กลุ้มใจจังเลยไม่รู้ว่าสถานการณ์นี้มันจะนานแค่ไหน ถ้ามันสัก 2-3 เดือนอย่างที่น้องเจนว่าแอร์บัสคงแย่แน่ๆเลย เธอแปลกใจว่าทำไมแอร์บัสถึงทำท่าแย่มาก มันขนาดนั้นเลยเหรอคะ ทำไมดูแย่ขนาดนี้ แอร์บัสเดินไปชงกาแฟ ระหว่างรอก็ควักบุหรี่ออกมาสูบก่อนจะพ่นระบายออกมา คือเรามันคนหมุนเงินน่ะน้องเจน ก็รู้กันอยู่ทั้งค่าบ้านค่ารถค่าใช้จ่ายที่ต้องส่งเลี้ยงดูทางบ้านเดือนหนึ่งรวมกันก็เป็นแสน แอร์บัสไม่ได้มีเงินมาก เพราะเด็กในสังกัดเรามีอยู่น้อย ถ้ามีสัก15 คน 20 คนก็คงสบายไปแล้ว แต่นี่ทุกอย่างมันเพิ่งเริ่มต้น เพราะเฮียพานุมาโยนให้จัดการหลังจากที่เขาถูกแบ็คลิสต์ จนเด็กส่วนหนึ่งที่มันหมดสัญญาก็ไปรับงานอิสระ ไม่อย่างนั้นก็ไม่เดือดร้อนถึงขนาดนี้ เธอพยักหน้าอย่างเข้าใจ ก่อนเอื้อมมือไปแตะไหล่ ใจเย็นๆนะคะพี่แอร์บัส ตอนนี้มีอะไรก็ช่วยกันไปก่อนเจนยังพอมีเงินอยู่ถึงจะไม่มาก แต่พี่แอร์บัสแบ่งเอาไปหมุนก่อนก็ได้นะเอาไหมแบ่งๆกัน แอร์บัสส่ายหน้า แล้วดึงหน้าเธอมาหอมซ้ายขวา อย่างซาบซึ้งใจ ไม่หรอกค่ะน้องเจนแอร์บัสไม่ได้มายืมเงิน แต่อยากมาคุยมาระบายแล้วก็มาปรึกษากัน หาทางว่าจะทำยังไงจะได้เงินมาช่วงนี้นะคะ แอร์บัสรู้ว่าน้องเจนมีเงินเหลือไม่เท่าไหร่หรอกเพราะไหนจะพ่อแม่ไหนจะค่ารถค่าห้อง แล้วยังต้องให้เฮียเขาอีก เธอหมายถึงพานุที่เจนนิดาต้องคอยจุนเจือเขาในยามนี้ด้วย งั้นจะเอายังไงดีครับพี่อาบัสคืนนี้จะนอนกับเจนไหมอะ ถ้านอนเราก็สั่งอะไรมาดื่มในห้องคลายเครียดกันทั้งคืนดีไหมคะ แอร์บัสคิดแล้วก็พยักหน้าช้าๆก็ดีเหมือนกัน ก็ได้ เอาตามที่น้องเจนว่าก็ได้ค่ะ แอร์บัสละเซ็งเป็ดเลยวันนี้ นิดายิ้มที่อย่างน้อยทั้งหล่อนและเธอก็ยังมีอะไรที่สื่อสารกันอยู่ได้เสมอ เอาอย่างนี้นะคะพี่แอร์บัสเดี๋ยวไปหาแม่เจนก่อน เจนว่าจะเอาพวกหน้ากากกับพวกเจลพวกแอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อไปให้แม่หน่อยนะคะ แกไม่ค่อยจะซื้ออะไรกลัวเปลืองตังค์ อย่างน้อยก็พอจะเบาใจไปได้บ้าง แล้วขากลับเราค่อยสั่งอาหารมาส่งที่ห้องดีไหมคะ แอร์บัสพยักหน้าเห็นด้วย ได้ได้งั้นไปกันเลยนะกว่าจะกลับมาก็คงค่ำพอดี คงยังไม่ถึงกับเคอร์ฟิวหรอกนะ แล้วค่อยมาดื่มกัน หลังจากไปหาแม่และกลับกันมาจนถึงห้องแล้ว แอร์บัสแปลกใจกับสิ่งที่ได้พบได้เห็น เธอไปพบแม่เจนิดาอยู่ในห้องเช่าทรุดโทรม เจนิดาซื้อของกินไปตุนไว้ให้แม่ ทั้งหน้ากากและอุปกรณ์ต่างๆอย่างครบครัน แม้แอร์บัสจะสัมผัสได้ว่าแม่ของเจนมีลักษณะของคนมีอันจะกินมาก่อน แต่ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเจนิดาจึงปล่อยให้แม่มามีสภาพอยู่อย่างนี้ พี่แอร์บัสคงจะแปลกใจนะครับว่าทำไมเจนไม่รับแม่มาอยู่ด้วย เธอเอ่ยขึ้นอย่างรู้ดีที่ตลอดทางกลับมาแอร์บัสดูเงียบไป จนกระทั่งขึ้นมาถึงห้องและกำลังนั่งดื่มกินกัน ก็แปลกใจเหมือนกันนะคะน้องเจน ที่จริงแอร์บัสว่าน้องเจนน่าจะรับแกมาอยู่ด้วยนะคะ เจนนิดายิ้มก่อนจะบอกกับเธอ แม่ไม่ยอมมาหรอกค่ะพี่แอร์บัส แม่เป็นห่วงพ่อ พ่อที่เจนยังไม่เคยเห็นว่าทำอะไรดีเพื่อครอบครัวเลย แต่แม่ก็ยังรักพ่อไม่เคยทิ้งพ่อ ที่เห็นแม่อยู่อย่างนั้นนะไม่ได้หมายความว่าพ่อจะกลับมาทุกวันนะคะ บางครั้งเป็นอาทิตย์ บางครั้งนานเป็นเดือน กลับมาก็ทะเลาะแล้วก็ทำร้ายแม่ เป็นอย่างนี้ตั้งแต่เจนยังเด็ก แอร์บัสเริ่มเข้าใจ เพราะเรื่องราวเหล่านี้เจนนิดาไม่เคยเล่า หรือให้ใครต่อใครได้รับรู้มาก่อน ถ้าแม่ยอมมาเจนจะมีความสุขที่สุด แต่เจนก็ตั้งใจว่าจะซื้อบ้านใหม่ให้แม่ พอดีกับช่วงนี้พี่โควิดเข้าบ้านมาเยี่ยม ก็เลยต้องสะดุดกันอย่างนี้แหละค่ะ แอร์บัสยิ้มไปตามคำพูดของเธอ ก็ดีนะ หาโอกาสซื้อบ้านสักหลัง เอาแถวชานเมืองนี่แหละ ไม่ต้องไปหาบ้านใหม่ก็ได้ มือสองคนขายทิ้งเยอะแยะ แบบผ่อนไม่ไหวนะคะ บางคนซื้อไว้เก็งกำไร ตอนนี้ก็ต้องกลายเป็นภาระไป เสียดายที่ตอนนี้ไม่ค่อยมีเงิน ไม่งั้นแอร์บัสก็จะซื้อเหมือนกัน คำพูดของแอร์บัสเหมือนสะกิดให้เจนิดาคิดอะไรบางอย่างขึ้นมาได้ ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้เธอไม่เคยคิดจริงจังนัก จริงสิพี่แอร์บัส ถ้าเราไม่ว่างขนาดนี้ก็คงไม่มีเวลามานั่งคุยกัน เจนเห็นด้วยนะที่เราจะซื้อบ้านกันสักคนละหลัง อย่างน้อยก็ให้มีบ้านของเราจริงๆ เดี๋ยวรอให้โควิดไปก่อนเราค่อยมาทำเรื่องนี้ให้จริงจังดีไหมคะ แอร์บัสมองเธอแล้วยิ้ม พยักหน้าไปกับความฝันที่ร่วมกันก่อโดยมีเพียงลมเป็นโครงสร้าง ระหว่างสองคนนั่งคุยกันเสียงโทรศัพท์ดังขึ้น แอร์บัสมองลงไป ยายจี๊ดโทรเข้ามาสงสัยจะหิวเหมือนกัน เจนนิดาเอียงหน้ามองแล้วยิ้มขณะที่เธอกำลังคิดถึงเรื่องบ้านอย่างจริงจัง มีอะไรจ๊ะหนูจี๊ดจ๊าดคิดถึงเจ๊เหรอคะ แอร์บัสยิงฟันพยักหน้าให้เจนนิดาฟังเสียงขณะเปิดลำโพง ไม่มีตังค์ใช้เลยอ่ะเจ๊ น้องจี๊ดจะตายอยู่แล้วค่ะแต่เอง เสียงแอร์บัสหัวเราะขึ้นหือๆก็เหมือนกันหมดแหละแอร์บัสก็ยังต้องมาขอน้องเจนกินข้าวเลยค่ะ ทั้งแอร์บัสกับเจนนิดาก็หัวเราะขึ้นพร้อมกัน เหรอคะยังดีนะคะที่ไปหาพี่เจน พี่เจนเขารวยอยู่แล้วถ้ามาหาจี๊ด ได้กินต้มยำกุ้งแน่ๆเลย ต้มยำกุ้งก็หรูแล้วนี่ ไม่เห็นต้องย่านเลยนี่คะ แล้วจี๊ดก็แพลนภาพไปที่ชามบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนี่ไงคะต้มยำกุ้ง ทั้งแอร์บัสกับเจนนิดาหัวเราะขึ้นอีกครั้งแหมยายจี๊ดทำเอาเจ๊ตกใจ นึกว่ามาคุยข่มที่ไหนได้ เสียงจี๊ดหัวเราะออกมาเช่นกันก็ต้มยำกุ้งจริงๆหรือเปล่าล่ะคะ แอร์บัสยังหัวเราะอยู่เออเออเห็นแล้ว แล้วมีเงินใช้หรือเปล่า ถ้าไม่มากเจ๊พอช่วยได้นะ จะให้โอนไปเลยก็ได้ เธอเห็นภาพจี๊ดฉีกยิ้ม ก็ได้ค่ะเจ๊จี๊ดยืมก่อนสัก 3,000 ก็พอนะคะ เดี๋ยวงานเข้าแล้วจะรีบคืนให้ แอร์บัสน้ำตาคลอทันที ถึงแม้จะรู้ว่าจี๊ดเป็นคนชอบพูดจาขวานผ่าซากแบบไม่สนใจใคร จนหลายครั้งต้องทะเลาะกับเพื่อนนางแบบด้วยกัน แต่สิ่งหนึ่งที่เธอสัมผัสได้คือจี๊ดไม่เคยมักง่าย ที่จะเอ่ยปากยืมเงินใคร การขอยืมเงินเพียง 3,000 มันบ่งบอกว่า เธอกำลังขัดสนจริงๆ เอางี้ยายจี๊ด แอร์บัสจะโอนให้ 10,000 นะ มีแล้วค่อยเอามาคืน 3,000 มันไม่พอหรอก ไม่รู้ว่างานมันจะชะลอไปถึงเมื่อไหร่ แต่ประหยัดนะอย่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยอย่าซื้อของแพงเด็ดขาด เอาไว้ซื้อของกินอย่างเดียวพอ เจนิดามองลงไปในโทรศัพท์ เห็นจี๊ดน้ำตาไหล จ้า แม่แอร์บัส จี๊ดจะเชื่อ อย่าทิ้งจี๊ดนะคะ น้ำตาของจี๊ดส่งผ่านมายังแอร์บัสกับเจนิดาในทันที เธอสะกิดแอร์บัสพร้อมกับยกมือให้เห็น5 นิ้ว แล้วชี้มาที่ตัวเธอ แอร์บัสยกมือตบไหล่เธอเบาๆ แอร์บัสกับพี่เจนช่วยกันคนละ5,000นะ จี๊ดเอาไปใช้ก่อน เดี๋ยวมีอะไรก็ค่อยโทรหากันนะจ๊ะ เธอเห็นจี๊ดยกมือไหว้ ขอบคุณมากนะคะเจ๊ ขอบคุณมากนะคะพี่เจน นี่ถ้าไม่ติดว่ารักชาติให้อยู่บ้านจะไปกระโดดหอมแก้มเดี๋ยวนี้เลยนะคะ ทิ้งท้ายไว้ด้วยเสียงหัวเราะทั้งน้ำตา หลังจากวางสายไป แอร์บัสนิ่งอึ้ง จนเจนนิดาแปลกใจ เป็นไรอ่ะเจ๊ คิดอะไรเหรอคะ เจนนิดาสะกิดแล้วจ้องหน้า แอร์บัสมองหน้าเธอ เชื่อเถอะ ลองยายจี๊ดเดือดร้อน เดี๋ยวยายปาน ยายสุ ยายชาลอต ยายมิ้ง กับอีก 3-4 คนนั้นมันต้องเดือดร้อนแน่ เราคงช่วยไม่ไหวหรอก แล้วก็ไม่รู้จะต้องช่วยกันอีกนานเท่าไหร่ กำลังคิดอยู่ว่าสถานการณ์เป็นอย่างนี้จะต้องทำอะไรสักอย่าง พูดจบหล่อนก็มองมาทางเจนนิดา เธอยิ้ม แอร์บัสมองหน้าเธอตาเขม็ง เฮ้ย คิดได้ยังไง แอร์บัสกำลังคิดเรื่องนี้อยู่เลย เจนนิดาทำหน้าเหลอหลา อะไรอ่ะพี่แอร์บัส เจนยังไม่ได้พูดอะไรเลยนะคะ หล่อนส่ายหน้า ไม่พูดก็รู้ว่าคิดอะไร แต่มันก็เป็นจริงได้ไม่ใช่เหรอ เราจะรู้ได้ยังไงว่าไอ้โรคบ้านี่มันจะหยุดเมื่อไหร่ พวกเราไม่ตายกันหมดเหรอ แต่ละคนมันก็ไม่ใช่คนเดียวปากเดียวซะที่ไหน ยังมีพ่อแม่พี่น้องที่ต้องรับผิดชอบอยู่ข้างหลังกันทั้งนั้น ขนาดยายจี๊ดมันยังกินของแบบนี้ แล้วคนอื่นจะกินอะไรล่ะ ตอนเนี้ย The Zinnia ดอกไม้บานในม่านกามา ใน EP 3 ได้จบลงแล้ว แล้วพบกันใหม่ใน EP 4 ตอน โปรเจกต์คั่นเวลา รบกวนช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกระดิ่งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ